ไหม
เอาเลยเอาเลย
จริงๆพี่นกอยู่
สวัสดีอีกทีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ที่สุดวันนี้ว่าแล้วเจอที่นี่แหละ
อ่า โอเคค่ะ
อาโปนเอาเลย
อยากให้พูด
อยากให้พูดถึงโปรเจกต์หน่อย
ถึงก่อนเพราะว่าเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ที่มาตั้งนานเดิน
เออ
ขยับมานิดนึงก็ได้ครับ
รบกวนเดินข้างหน้านิดนึงค่ะ
เหมือนกลัวไม่แต่ไม่ใช่นะฮะ
เป็นโปรเจกต์ที่พัฒนามาหลายเป็นปีแล้วอ่ะเป็นไงบ้าง
ผมเป็นโปรเจกต์ที่ถ้านับจาก KinnPorsche จนถึงวันนี้ก็ 3 ปี ซึ่งนานมากเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของ มาย โป เพราะต่างคนต่างเติบโตแล้วก็แยกย้ายไปทำงาน part ของตัวเองเลยครับ ก็ จริงๆแล้ว การที่มันมาถึงวันนี้ มันถูกส่งต่อมาจากพี่ปอนแล้วก็ทีม BeOnCloud แล้วก็ทีมที่เขาไปหามานะฮะว่าเอ้ยโอเคเราได้พล็อตบทเรื่องใหม่ละแล้วช่วยกันพัฒนาไปดึงความสามารถดึงมุมมองแต่ละคนออกมาอย่างพี่มายก็ไปทางสายดนตรีเลยของโปก็ ครับโปถนัดวิชาการอยู่แล้วแหละ
อ่า
โอ้บทยังยากเลยนั่งอ่านโอ้โหเป็นคำที่ไม่เคยพูดมาก่อนเป็นเรื่องที่สนุกมากเพราะว่ามันเป็นการรวบรวม มุมมองของแต่ละตัวละครรวมทั้งถึงได้เกิดพี่สนเกิดโอบเกิดยูโร พี่กบแล้วก็พี่นกเนี่ยขึ้นมาก็พี่นกรู้สึกไงบ้างครับกับการที่ได้
เอาตรง
มา
เอาตรงให้พี่นกเองเลย
รับบทเรื่องนี้
พี่นก
พี่นกมาตรงกลางใครจะตรงกลางเลยครับพี่นก
ครับ
อ่า
ขอประทานโทษนะคะ
ต้อง พี่นก
ภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าแก่ที่สุดเลยในกอง
ขอถาม
ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
เรียกว่ามีประสบการณ์
พี่นกกลับมาร่วมงาน
ภูมิใจมาก
ขอถาม
กับช่องเจ็ดเขากี่ปีแล้วคะ
กลับมาร่วมงานใคร
ช่องเจ็ด
อ๋อเคยมา
เจ็ดแค่นั้นเอง
on ช่องเจ็ดแต่หมายถึง
ใช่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 
พี่นกไม่ได้เห็นหน้าจอช่องเจ็ดมากี่ปีอะคะ
โหนานมากแล้ว เรื่องสุดท้ายน่าจะ น้ำพุป่ะ หลังคาแดง โหนาน
หลักคะแนน
หลังคาแดงน่าจะหลังคาแดงนานมากแล้วค่ะ
สำหรับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างพี่นก
เป็นไงบ้างคะทำไม
ก็ดีใจมากค่ะก็อย่างที่พี่ปอนได้บอกบนเวทีบอกว่า
ใจอ่อนมารวม
คือจริงๆนกร่วมงานกับคุณหนิงก่อนค่ะ แล้วระหว่างนั้นนะพี่ปอนก็มาดูละครเวที แล้วก็เขาคงมีโปรเจกต์นี้กันอยู่แล้วอ่ะ ไม่รู้อีท่าไหนก็ไม่ทราบก็หันมาพี่นก อยากได้พี่นกเล่นบอกฮะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เล่าเรื่องราวให้ฟังก็น่าสนใจมาก แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ท้าทายทั้งโดยเนื้อเรื่องการนำเสนอทุกอย่างนะคะ แล้วก็ทีม BeOnCloud แล้วก็นักแสดงทุกคนที่ได้ทำงานด้วยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันสนุกมาก มันมีอะไรใหม่ๆให้ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบ ไม่เคยทำที่ไหนเลย ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ไม่ ไปดูเอง
มันเหมือนเปลี่ยนภาพความเป็นสินใจของไทยเดิมๆที่เราจำไว้อยู่เหมือนกันนะ
ไม่
อย่าไปคิดอย่างนั้นสิคะ เราเป็นนักแสดงเราก็คือมาสวมบทบาท แล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบกระตือรือร้นทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครตัวนี้ อยากเป็นอะไรที่แบบไม่เคยทำมันก็เขินนะคะ
อืม
จริงๆแล้วอะบทที่เล่นเนี่ยก็เขินอยู่แต่ว่า สนุกมากกว่า
เขินด้วยความเป็นอะไรอย่างพี่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ ไม่ได
มัน้ต้องไปดูอ่ะ
พอพี่นกพูดบอกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายหลายคนก็คือแบบโหมันมีอะไรที่พี่นกแบบ
ทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องเอางี้นะทั้งเรื่องไม่ใช่นกคนเดียวค่ะมันมีอะไรที่ท้าทายมากแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากกับสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ได้อะนกว่ามันมหัศจรรย์
เพราะช่วงนี้มันมีกระแสยูริอยู่พอพี่นกบอกว่ามีความเขิน
นกอาจจะได้งานด้านนี้นะคะ ก็เล่นได้นะ ค่ะโอเคแต่
แต่ก็คือแบบว่าแบบไม่เคยเห็นภาพพี่นกในอันนี้แน่นอน
ใช่ใช่ลองดูค่ะนกว่ามันเป็นบทบาทอะไรที่นกมันไม่เคยเล่นอ่ะไม่เคยเล่นแล้วมันไม่ใช่แค่ภาพที่เห็นน่ะ เอางี้ดีกว่า
อืม
จบ
อ่า
พี่กบฮะเป็นตาพี่กบแล้ว
พี่ กอบต่อเลยถ้าอย่างนั้น
เชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
กี่ปีกับการงานแสดงที่ไม่ได้รับมา
8 ปีค่ะที่ไม่ได้รับนี่
ใจอ่อนยังไงถึงกลับมารับโปรเจกต์นี้
เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากนะคะ
อ่า
ไม่รับก็คงเสียดายค่ะ
อืม
ค่ะก็ ดีใจที่ BeOnCloud ติดต่อมาแล้วก็ดีใจที่ character ที่เขาตามหาอยู่ค่อนข้างตรงกับตัวเราค่ะ เพราะว่าบทที่กบรับเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่ อยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองแต่ว่าแนวความคิดของเขาอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไป
อืม
แต่ด้วย character ของเขาจุดที่เขายืนอยู่เนี่ยอาจจะเป็นภาพเหล่านี้ ค่ะ
เพราะหลายคนก็คิดถึงการ
คิดถึงงานแสดง
ใช่ๆก็ถ้าจะรื้อฟื้นกันเยอะค่ะตอนแรกก็ยอมรับว่าจำบทไม่ค่อยได้
แสดง
ใช้คำว่าเคาะสนิมเลยเหรอ
ใช่ๆเพราะมันบางทีเราไม่ได้ทำมันอยู่ทุกวันน่ะค่ะ
อ่า
เออมันก็อาจจะมีลืมไปบ้างอะฮะ
เปลี่ยนจากวิธีการทำงานมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่เราทำงานเยอะไหม
ซีรีส์เนี่ยค่อนข้างถ่ายเหมือนหนังค่ะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไร
ค่ะ อืม
ค่ะแตกต่างอาจจะเป็นนักแสดง <laughs> อย่างหลายๆท่านไม่เคยร่วมงานเลยค่ะแม้แต่พี่นกเคยร่วมงานในสุโยไทยแต่ก็เจอกันน้อยมาก
แต่ แต่
ค่ะไม่เคยร่วมงานกับใครเลยค่ะค่ะ
ก็เลยแต่มีแค่พี่นกนะเพราะลูกศิษย์ผมน้อยเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างนี้บรรยากาศในกองถ่ายเป็นไงบ้างเวลาที่เราไปถ่าย
<laughs> เออเหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้งาม <laughs> งามไหมคะ โอ้สดชื่นมากค่ะ <laughs> ตาน้องนกค่ะ
ช่วงนั้นอ่ะงั้นมา
ใครใครก่อนใครพี่
พี่ไม้แล้วกันพี่ไม้แล้วกันเอามาตรง
ครับ
เชิญครับ
ผมยาวมาเลยวันนี้
ครับผมยาวใช่ครับผมยาวครับ
ดูจะเข้ากับคุณมากนะคะดูคุณจะชอบ
เข้าเหรอชอบไหมชอบไหม
เออ
ดูคุณจะชอบลุคของคุณ
คน
ใครชอบ
แล้วเราชินกับหน้าตัวเองหรือเปล่าดีกว่า
จริงเคยไว้ผมยาวอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมีความ hip ขนาดนี้ฮิปปี้ขนาดนี้เรื่องนี้ก็จะต่างจากทุกเรื่องเลยกับ character อะไรที่เคยเห็นเราไม่ว่าจะเป็น KinnPorsche The Series หรือว่า Jet Lag อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็สนุกดีสนุกมากได้เห็นกัน เอาออกมาของสิ่งที่ไอ้ตัวนี้ได้เป็น
แต่เมื่อกี้ที่อาโปพูดแบบว่ามันเหมือนว่า คุณเอาความเป็นศิลปินของคุณใส่ไป เยอะเหมือนกัน
อ๋อที่ชอบคือตัวธันวาเนี่ยเขาเป็นนักดนตรีด้วยสุขนิยมก็จะมีความเล่นดนตรีร้องเพลง รักในอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเล่นกีตาร์ร้องเพลงเยอะพอสมควร
คุณมีส่วนร่วมในการพัฒนาบทด้วยใช่ไหม
จริงๆถ้าตัวบทไม่แต่จะเป็นในส่วนของดนตรีมากกว่าที่เราไป ดูในเรื่อง ร้องเพลง Original Soundtrack หนึ่งเพลงแล้วก็มีตัวที่อัดลายกีตาร์ที่บอกกับทางพี่เจ แล้วก็เป็นทางพัฒนาตัวละครซะมากกว่าตัวบทจริงๆผมว่า มันสุกงอมและดีมากมากๆแล้วที่ทั้งทีมเนี่ยเขาทำกันมาตลอด2 ปี คือเมื่อก่อนมันควรจะเป็น ต่อมาจาก
แมนสวง
แมนสวงที่มันย้อนยุคกลับไปอะไรใช่ไหม
อ่า
อืม
แต่ว่าผมว่าความพอดีที่สุดของการ enjoy เข้าใจและเห็นศิลปะที่แบบมากๆสนุกมากๆมันควรจะเป็นยุคนี้แหละช่วง
อืม
60 70 ถ้าส่วนตัวใครรู้จักผมหรือโพเนี่ย
ใช่ อืม
เราสองคนจะเป็นคนที่อินมากๆกับช่วง 5 6 70โดยเฉพาะกับที่ไทยแม่น้ำเจ้าพระยาพระนครอะไรเงี้ยดอกไม้งามจะเยอะเป็นพิเศษครับ
อืม คือจริงๆเหมือนที่พี่ปอนเขาว่าบนเวทีว่าเหมือนพอหลังจาก KinnPorsche ไปแล้วพอมันเกิดการเป๋ แล้วเราโอเคคือเราก็ภูมิใจกับ หนังเรื่องแมนสรวงแหละแต่อันเนี้ยคือถามว่ามันจะไปยังไงต่อแล้วมันเลยเกิดคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราต่อจากแมนสรวงแล้ววัฒนธรรมไทยอ่ะมันไม่ใช่แบบยุคเรเนซองส์ที่ทั้งโลกรู้จักงั้นคือการที่มันจะเล่าให้มันเข้าใจได้อะคิดว่ามันค่อนข้างยาก แล้วยุคไหนล่ะที่ เมืองไทยมันสนุกและเฟื่องฟูมากก็ในช่วง50 60 70 ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบสนุกสนานมากวงการเพลงก็จะเดินทางเข้ามาถึงประเทศไทยช่วง รวมถึงเรื่องการแต่งตัว เสรีภาพในทุกๆอย่างเนี้ยเรา พี่ปอนแล้วก็ทีมก็เลยเลือกว่าเฮ้ย1969เนี่ยแหละ และ 1969 เนี่ยมันก็ตามมาด้วยคำว่าชาย ตอนแรกมันคำว่าชายคือชอช้างสระอายอยักษ์ก่อน มันเป็นหนังที่รวบรวมเกี่ยวกับผู้ชาย เพราะณยุคนั้นน่ะมันคือผู้ชายอ่ะจะถูกคาดหวัง ผู้ชายต้องเป็นแบบนี้ ผู้ชายต้องเป็นแบบนั้นผู้ชายต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าสังคม ทีเนี้ยมันก็เลยแบบแตกแขนงไปในมุมต่างๆ แล้วก็โชคดีมากที่เราได้ออนในช่อง 7 HD เราเลยได้หนุ่มคนนี้มายูโร
โยนมาทางนี้เลยโยนมาทางนี้เลยโยนมาทางนี้เลยโยนเก่งวันนี้
เออ อันนี้ชงมาเลยเหรอ โยนมาเลยเหรอ
งงใช่ไหม
ครับ งงอยู่
อายุโรมา
1969อยู่ๆมาช่อง7ได้ยังไงนะ ครับ
เราไม่ได้เกิดปีนั้น
ไม่ได้เกิดปีนั้นครับ
แต่เราทันไหมเราทันไหม หมายถึงไม่ได้เกิดปีนั้นแต่เรา
ขนาดพ่อก็ยังไม่ทันเลยฮะ
ทัน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานแล้วครับที่ผมมีโอกาสได้เข้ามา ร่วมเล่นนะครับ ก็ตื่นเต้นแหละจริงๆแล้วก็เป็นบทบาทที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันก็
อืม
ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆอีกอย่างในเรื่องของยุคด้วยเราเกิดไม่ทันเราก็ต้องทำการ research ค่อนข้างเยอะครับ
อืม
บทบาทที่แบบท้าทายมากคือยังไงฮะ
อ๋อก็คือต้องเป็นเหมือนพี่ๆครับผมรับบทเป็นเหมือนพี่ๆฮะ
เอา อย่างนี้เลย
เป็นนักข่าวครับ
เอายา
ครับผม
ที่ดีหรือไม่ดี
ฮะ
ถ้าเป็นอย่างที่
ดูจากหนวดดู
ไม่ ดูจาก trailer ที่พูดคำว่า
รวย
อวยพรทุกคน
ให้ทุกคนรวยฮะ ครับ ให้ทุกคน
ยากง่ายยังไงบ้างกับการที่ต้องมาเล่น
ก็จริงๆคือด้วยความอุดมการณ์ของตัวละครของผมนะครับเป็นนักข่าวในเรื่องของการเมือง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากด้วยเพราะว่าสมัยนั้นก็อาจจะโดนในเรื่องของการปิดปากด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากสำหรับการทำการบ้านเหมือนกัน
ถือว่าเซอร์ไพรส์
ยูโรเขาบอกให้แบบอย่า spoil เยอะ
ครับ
ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ได้มาเห็นเรากับ BeOnCloud หลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะแล้วกับช่องเจ็ดเรายังสัญญายังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กับทางช่อง7ก็ยังมีสัญญาอยู่ครับผมครับผมอยู่
แล้วก็การมาทำงาน Be On Cloud นะคือยังไงแค่
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราไป cast คือทางช่อง7ก็แบบ เหมือนกับคุยกับทาง Be On Cloud ว่าเราสามารถเอานักแสดงของทางช่องเนี่ยไป cast ได้ไหม ครับผมก็เลยมีโอกาสได้ไป cast ซึ่งต้องยอมรับว่า2รอบ ครับรอบแรก อาจจะยังไม่เขาเรียกว่าไม่ตรงตามที่ผู้กำกับอยากได้อย่างเงี้ยเราก็ มีโอกาสเขาเลยให้โอกาสลองไป cast อีกรอบหนึ่งซึ่งเราก็ทำการบ้านค่อนข้างที่จะหนักมากๆแล้วก็ได้รับเล่นครับ
แปลว่าคือเราตั้งใจกับบทนี้มากว่าเราอยากได้
ใช่ครับ
หนังต้องดีแน่เลยอ่ะ
ครับผม
ช่องเจ็ดยังมา
ซีรีส์
ตื่นเต้นอ่ะเป็นพระเอกช่องเจ็ดแล้วนะ
ครับผม สุดท้ายครับ
นี่พระเอกช่องวันบ้าง
ครับผม
ถามอยู่วันก่อนว่าอยากเล่นซีรีส์วายไม่มาซีรีส์เกย์เลยทีเดียว
มันบอกไม่ได้ วันนั้นก็ถามจังเลยผมก็ตอบไม่ได้วันนั้นนะครับก็มันเป็นความลับนะ ก็เป็นการพลิก character ครั้งสำคัญนะครับคือจริงๆที่ผมรับเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า มันคือความมุ่งมั่นและความจริงใจของพี่ปอนจริงๆนะที่แบบ เล่าให้ผมฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็แบบทำไมต้องเป็นผมทำไมต้องเป็นผมเล่นอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากอยู่ในความยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะฮะ
และอะไรที่ดึงดูดเรา
ที่มันเป็นความ
พี่ปอนตกลง
คือทั้ง passion ของพี่ปอนทั้งตัวบท ซึ่งแบบมัน สะท้อนสังคมในสมัยนั้นมากๆด้วยความแล้วก็กลมกล่อมมากๆนะครับแล้วก็ production เนี่ยคือแต่ละคนที่มาร่วมงานเนี่ยอย่างพี่เปียที่เป็นตากล้อง ระดับพระกาฬนะฮะแล้วก็แบบทั้งผู้กำกับทุกคน ทั้งทีมไฟทีมแสงคือทุกอย่างมันดูเป๊ะไปหมดเลยจนแบบเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ครั้งนี้
เห็นพี่ปอนการันตีว่าเรื่องนี้เราจะได้เห็นในการแสดงสดที่แบบลบคำคอรหาได้เลย
เขาปั้นเลย
ปั้นยังไงฮะปั้นยังไงฮะ
ปั้นซีนให้มันดูดี
แล้วซีนไหนที่เขาปั้นเป็นพิเศษ
ก็เมื่อกี้เห็นใน trailer ว่าไงครับ อ่ะ ครับ
ปกติซีพวกนี้พี่ปอนเขาจะกำกับเองนะ
ครับ
เป็นไง
รอชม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 
รอชมแล้วกัน
พี่สนนี่
ไม่อยาก spoil มาก
พี่สนนี่ปั้นใหญ่เลย เพราะว่าตอนนั้นที่ทำเสื้อผ้ากัน พี่ปอนและทีมบอกว่าเฮ้ยตัวละครที่พี่สนรับเล่นเนี่ยคือไกลเลิศเนี่ยเขาคือตัวที่อยากจะบอกกับทั้งโลกว่าเนี่ยความหล่อแบบไทย เพราะว่าตั้งแต่เด็กยันโตไม่เคยมีใครไม่รู้จักความหล่อของพี่สน
โอ้ยขอบคุณน้อง
แล้ววันนี้พี่สนได้เฉิดฉายแล้วโหแบบการเลือกเสื้อผ้าให้กับตัวละครเนี้ยที่หล่อมากมันยากมาก เพราะว่าโหหน้าตาเขากลบเสื้อผ้าหมดเลย
ผมในกองถ่ายนี่ผมได้รับเกียรติจากอาโปนะฮะคือแบบมาคอยจับชุดจับให้ผมเราอวยกันเองทำไมเนี่ยโอเคมาฮะ
แต่เราชอบเมื่อกี้มีคนเขาบอกว่าให้รอชมคุณอยู่ในชมฉาก
ไม่อยากให้พี่สน spoil ไง
ไม่อยาก spoil มากไม่ได้พูดไม่ได้
นึกว่าเรานั่ง
เขาห้ามไว้
นึกว่ายูโร
ไม่การถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเข้าไปดูได้ด้วยครับไม่เห็นเหมือนกันต้องได้ดูพร้อมคุณผู้ชมเหมือนกัน
ครับ
trailer ยังไม่ได้ดูเลยครับเพิ่งได้ดูพร้อมกัน
ครับ
ซุ่มเงียบสุดกันเนี่ยคุณโอมเนี่ยเจอกันทุกวัน
ผู้โชคดีกว่าเลยค่ะ
ตัวเป็นเกม ครับผมยังไงครับ
มันยังไงท้าทายเรายังไงบ้างคะ
เจอกันทุกวัน
ก็จริง ๆ แล้วเรื่องนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นการร่วมงานครั้งแรกของโอบกับ Be On Cloud เลย ก็มีโอกาสได้ไปเจอพี่ปอนครับ เจอกันในสถานที่ดีๆ ครับผม
ดีมาก
ดีๆ ใช่ แล้วก็มีโอกาสได้คุยงานกันนะครับผมเวลาเราคุยกันในสถานที่ดีมักจะได้งานเสมอครับผม ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห พี่ปอนดูมีความแบบทุ่มเท แล้วก็ดูมีความตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ แล้วก็พอมาได้สัมผัสบรรยากาศการถ่ายทำจริง ๆ เจอทุกๆ คน แล้วก็เจอทีมงานทุกๆคนรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมี potential แล้วก็มีความแบบมีไฟในตัวค่อนข้างสูงมากๆเลยที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จครับ
เขาอะไรไปขายเรา
เขาขายมหาศาลเลยครับ เขาขายมหาศาลเลยเขาบอกว่าอย่างแรกนะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่ไปถ่ายมาแล้วที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ยใช่ยิ่งใหญ่แล้วก็ production เนี่ยพี่ใช้คนแบบ มาถ่ายทำอย่างเช่นตากล้องหรือว่านักแสดงทุกๆคนเนี่ยไม่เบานะพี่ใช้พี่นกสินใจนะ พี่ไม่ได้มาแบบ ใช่เราโดนหลอกกันมาเป็นทอดๆครับแซวเล่นครับผม
ไม่ได้มีนะพี่มงพี่มายพี่สนไม่มีพี่นกก่อนเลย
ใช่ก็คือเปิดรุ่นใหญ่มาเลย ให้เราเป็นแบบที่น่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้ใช่ครับผม
แล้วบทนี้มันยังไงฮะมันยากมาก
จริงๆแล้วตัวละครผมนะครับเป็นเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นหม่อมราชวงศ์นะครับผม ที่ ไม่ยศพิศักดิ์เป็นคนมีฐานะนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นหนุ่มนักเรียนจบนอกนะครับเป็นหนุ่มจบจากอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นหนุ่มที่มีนิสัยเพลย์บอยนิดๆอะไรประมาณนี้ครับผมพูดอะไรไม่ได้เยอะครับช่วงนี้กำลังแบบ
พี่ปอนเห็นอะไรในตัวเราต้องให้เป็นเพย์บอยเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่ปอนเห็นอะไรตัวเรา
เขาอยากเห็นผมแบบเล่นหลาย ๆ character อะไรประมาณนี้
ไม่คือโอบเขากำลังบอกว่า มันช่างต่างกับชีวิตจริงผมเหลือเกิน
ก็ถูก ครับผม อะไรนะครับ
ใน trailer ดูมี something
เออ
อันนี้
เคลียร์หน่อยสิ
เคลียร์หน่อย หมายถึงว่าจริงๆแล้วใน
trailer กับคุณมายเนี่ย
ผมบอกได้เลยว่าอันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วกัน ผมจะไม่พูดอะไรเยอะ เพราะผมไม่อยากพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวมันจะหลุดออกมา คือพี่ถามผมเรื่อยๆเนี่ย มันใกล้แล้ว มันปิ่มๆแล้ว มันน้ำมันจะล้นแก้วแล้ว ลองถามคนอื่นดูไหมฮะ
งั้นให้พี่มาย
โอ้ย
พี่ไม้จบไป
น้ำล้นแล้ว
พี่มายตัวจมเลยตอนนี้
ตัวแข็งโป๊กเลยวันนี้อะครับ
ไม่ใช่ ให้ฝากให้ฝาก
โอเคก็ ฝากชายหรือว่า จริงๆ มันมีมากกว่าฉากที่พี่ทุกคนคาดหวังอีกครับ มันไม่ได้มีความเสียวอย่างเดียว มันจะมีความ โรแมนติก มันมีเรื่องของความรักที่มันนำพาทุกตัวละครเนี่ยมันไปสู่จุดหมายอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากซีรีส์เรื่องชายด้วยนะครับ ก็ได้ดูกันแน่นอนวันที่ 2 สิงหาคมนี้ ทาง WeTV ช่อง 7 HD แล้วก็ผลงานดีๆจาก BeOnCloud ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ติดแอร์ใช่ไหม
ใช่
แล้วฉันจะไป
ฉันจะลงมาที่ลานจอดรถยังไงเนี่ย
ไม่ที่